โอ้รอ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  อันนี้ข้าวต้อง เปลี่ยนทุกปีไหม สองปี
ก็ถ้ามันเปลี่ยนทุกปีก็ไม่ไหวแล้วครับ ค่าข้าวพันธุ์เนี่ย
อันนี้ข้าวพันธุ์นี่คือ เก็บไว้
ข้าวพันธุ์อ่ะ เราต้องดูคัดดีๆแล้วก็เราไว้ใช้เอง ผสมละพันห้าสองพัน
อ๋อ
ทำงาน ข้าวตากแดดเนี่ย อืม ลงลงจะลงนานดิ่งเลย อืมน่าส่งไม่ลงลงนั้น ไม่ใช่ด้วยนะ อนุมามาได้เถอะ ประมาณ
ดีคือเฉย
หกร้อยเจ็ดร้อยดีกว่าเราอยู่บ้านเฉย
ๆอืม อืมเอาเลย จัดการเลย
ๆครับ ขอบคุณครับ
ครับ พี่ทำนากี่ไร่ยังไงครับปีนี้
สิบไร่สิบยี่สิบกว่าไร่ครับ
อ๋อแล้วทำไมถึง
ทำนาหวาน
อ๋อ แล้วทำไมถึงได้หว่านวันนี้ครับ
วันนี้ฤกษ์ดี วันพืชมงคล
อ๋อ ก็เลยถือโอกาสวันพืชมงคล
ครับ
หว่านข้าว
เลยถือโอกาส หว่านข้าววันพืชมงคล